สวัสดีลูกค้าทุกท่านครับ วันนี้ผมมีผลงานล่าสุดเป็นหางพ่วง ชานต่ำสเกลหนึ่งต่อสิบสี่มานำเสนอลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นหางชานต่ำ ที่ผลิตจากเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คืองานผมนี่คือผลิตจากเหล็ก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้ความแข็งแรง รับน้ำหนักได้เยอะแน่นอน ตัวนี้ผมตอนที่ผมประกอบเนี่ยผมขึ้นเหยียบแล้ว แปดสิบกิโลรับน้ำหนักได้สบาย แต่ทีนี้ล้อของลูกค้า ในอนาคตข้างหน้าถ้าอยากบรรทุกน้ำหนักเยอะๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นล้ออลูเพื่อให้รับน้ำหนักได้เยอะนะครับ ตัวนี้หางชานต่ำความยาวก็จะสมสมดุลกับสเกลหนึ่งต่อสิบสี่เพราะว่าผมมีแบบ drawing ที่เป็นรถเกรดหนึ่งต่อสิบสี่อยู่ ตัวรถเกรดเนี่ยในกรณีในอนาคตข้างหน้าถ้ามีรถเกรดมาจอดข้างบนเนี่ยรถเกรดจะยาว แปดสิบห้า เซน รถเกรดจะจอดบนนี้ได้พอดี ดังนั้นความยาวตัวนี้มันสมสเกลอยู่แล้ว แล้วก็ ในตัวส่วนของช่วงล่างนี่ก็เป็นช่วงล่างสปริงถุงลม หางชานต่ำข้อดีของหางชานต่ำก็คือมันจะสวย มันจะ คือได้ความสมดุลกับตัวพื้น แล้วก็สัดส่วนโค้งเว้าต่างๆ ของตัวตัวคอของผมเนี่ยก็จะเป็นตัว ไอ บีม เลยขึ้นรูปเป็น ไอ บีม แล้วก็เชื่อมเดินแนวตลอดเลย ได้ความแข็งแรงรองรับการบิดตัว ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของถังน้ำน่าจะเป็นถังน้ำที่สำหรับถ่วงน้ำหนัก เพราะว่าตัวรถจริงๆเนี่ยอย่างตัวที่ญี่ปุ่นเนี่ยหัวลากก็เขาอาจจะมีหัวลากที่เป็นรถหกล้อด้วย ทีนี้เขาก็จะอาจจะถ่วงน้ำหนักโดยเติมของเหลวเติมน้ำเข้าไปเพื่อให้มีน้ำหนักกด ในส่วนของตัวหัวลาก ตัวตัวนี้ผมก็ติดตั้งไปให้ให้เกิดความสมดุลสวยงาม ตัวเหล็กที่เราเชื่อมนะครับ ตัวนี้จะเป็น ช่วงล่างเลย ทั้งหมดใส่คานใส่ไม้กระดานกันลื่นเข้าไป ทีนี้ผมจะลองเอาแมคโครขึ้นนะครับ แมคโครนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ขึ้น แล้วแท็กจะยื่นออกมาด้านข้างนิดนึง เพราะว่าตัว lowbed เนี่ยผมจะทำเป็นในสเกลที่เป็นสเกลของตัวหางพ่วงที่กว้าง สาม เมตร ที่ไม่ได้มีพับข้าง ตัวนี้ก็คือหนึ่งต่อสิบสี่ใน สเกล ความกว้างของของรถใน สาม เมตร คือมันจะรองรับในการบรรทุกพวกรถขุดที่มีสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ก็คือจะสมดุล และรองรับน้ำหนักได้เยอะเลย ผมประกอบหางพ่วงไปตัว lowbed นี่ก็คือค่อนข้างเยอะมากครับ น่าจะประมาณสัก สี่สิบหางได้ ได้แล้วครับสี่สิบน่าจะประมาณสี่สิบหาง มีลูกค้าสนใจผมสามารถประกอบในรูปแบบของที่ลูกค้าต้องการได้ คือคือเป็นสเปคพิเศษสองเพลาสามเพลาสี่เพลาหรือจะเลี้ยวหลังหรือจะขยายความกว้าง โค้งเว้าตรงไหนเราสามารถประกอบให้ลูกค้าได้เลยครับลองติดต่อมาเพราะว่าตัวนี้ผมทำเนี่ยมันเป็น ทำขายให้ ราคาคนไทยกันเองมันไม่ได้แพงเวอร์เหมือน ของเมืองนอกนะฮะแล้วก็มันก็ทดแทนการนำเข้าด้วยแล้วก็ สามารถ ดีไซน์ออกมาตามแบบที่ลูกค้าต้องการได้ ขอบคุณมากครับ